เออ <chuckles> อืมวันนี้ต้องได้ต้องโดนอืม อืม อืม เออ มีอะไรอ่ะ อยากอาบน้ำด้วยกันเหรอ เออ เฮ้ย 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 ทำอะไรของคุณอ่ะ
นี่ไง ทีนี้เห็นหรือยัง
เออ เออ ที่ที่รักนั่นมัน
อีกคน แย่ ฟังให้ดีนะ ฉันจะไม่แต่งงานกับคนเลวๆอย่างแก ถ้าแกเอารูปฉันไปโพสต์หรือส่งไปให้ใคร ฉันจะส่งรูปที่ถ่ายเมื่อกี้ ฉันจะส่งไปให้คนทั้งโลกดู เข้าใจไหม
เออ เออเออ เออ